การดูแลใบทุเรียนระยะเพสลาด ใบเพสลาดของทุเรียนก็คือใบระยะที่มีการเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว แต่ยังมีสีเขียวอ่อน เป็นช่วงที่เริ่มสะสมอาหารได้บ้างแล้ว แต่ยังไม่เต็มที่ ถือว่าเป็นระยะที่สำคัญของชาวสวนทุเรียนต้องบำรุงอย่างเหมาะสมสำหรับการดูแลใบระยะเพสลาดก็คือการบำรุงเพื่อให้ใบแก่เต็มที่ ใบมีสีเขียวเข้ม เพื่อทำการสะสมอาหารไปเลี้ยงต้นเลี้ยงดอกเลี้ยงผลนะครับสำหรับการดูแลในเรื่องของการให้ปุ๋ยนะครับสำหรับปุ๋ยเคมีก็จะเป็นสูตรเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตร 15 15 15 หรือว่าสูตร 16 16 16 นะครับหรือจะเป็นสูตรที่มีธาตุฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมสูงเช่นปุ๋ยสูตร 8 24 24 ก็เพื่อใช้ในการบำรุงต้นเพิ่มการสะสมอาหารนั่นเองนะครับและก็ในเรื่องของธาตุรองเสริมนะครับก็ได้แก่ธาตุแมกนีเซียม ซึ่งเป็นองค์ประกอบของคลอโรฟิลล์ที่จะช่วยในการสังเคราะห์แสงได้ดี แล้วก็จะเป็นธาตุสังกะสีนะครับที่จะช่วยในการสังเคราะห์ฮอร์โมนออกซินที่จะช่วยในการเจริญเติบโต ช่วยขยายขนาดของใบ ช่วยในการสร้างคลอโรฟิลล์โปรตีน และแป้ง รวมถึงช่วยให้พืชทนทานต่อสภาวะอากาศ เช่น อุณหภูมิร้อนจัดหรือเย็นจัดนะครับและก็จะเป็นธาตุเหล็กนะครับที่มีประโยชน์สำคัญต่อพืชในเรื่องของการสร้างคลอโรฟิลล์ช่วยในการสังเคราะห์แสงและการหายใจ รวมถึงเป็นส่วนประกอบของโปรตีน ที่จะช่วยในการกระตุ้นการเจริญเติบโต และก็จะเป็นธาตุแคลเซียมและโบรอนนะครับที่จะช่วยส่งเสริมความแข็งแรงของใบและผนังเซลล์ ในเรื่องของแมลงศัตรูพืชที่สำคัญในระยะใบเพสลาดนะครับก็ได้แก่ไรแดงแอฟริกันนะครับที่จะเข้าทำลายใบและก็ดูดกินน้ำเลี้ยงทำให้ใบมีสีจาง ซีดใบมีลักษณะเป็นขุ่นๆขาวๆเหมือนกับมีผงเกาะตามใบนะครับและในที่สุดก็ใบร่วงหล่นได้นะครับสำหรับกลุ่มสารที่ใช้ในการกำจัดไรแดงก็ได้แก่กลุ่ม 3A เฟนโพรพาทิน กลุ่ม 19 อะมิทราสกลุ่ม 12C โพพาไกกลุ่ม 12B เฟนบูทาทินออกไซด์กลุ่ม 23 สเปโรมิเซเฟน กลุ่ม 21A ไพริดาเบน หรือว่าทีบูเฟนเฟลตกลุ่ม 23 ไซเปโรไดโคเฟน กลุ่ม 10A เฮกซี่ไดเอซ็อก และแมลงศัตรูที่สำคัญต่อมาก็คือพวกเพลี้ยไก่แจ้นะครับที่ทั้งตัวอ่อนและตัวเต็มวัยนะครับจะเข้าดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบทำให้ใบเหี่ยวแห้ง และก็ม้วนงอนะครับสำหรับกลุ่มสารในการกำจัดเพลี้ยไก่แจ้ก็ได้แก่ กลุ่ม 1 คาร์บาริล ฟิโนบูคาร์บ อะซีเฟต โฟฟิโนฟอร์ด ไตรอะโซฟอร์ด เพนโทเอต ไดอะซินอน กลุ่ม 2 ฟิโฟนิล กลุ่ม 4 อิมิดาโคลพริด ไทอะมีทอกแซม อะซีทามิพริด ไดโนทีฟูแลน กลุ่ม 7 ฟาริฟอกซิเฟน กลุ่ม 9 ไพมิโทซีน กลุ่ม 16 ปูเฟซิน แล้วก็จะเป็นพวกหนอนกินใบนะครับที่สามารถเข้าทำลายตั้งแต่ระยะใบอ่อน ใบเพสลาด และใบแก่นะครับสำหรับกลุ่มสารที่ใช้ในการกำจัดก็ได้แก่ กลุ่ม 1 คาร์โบซัลแฟน คาร์บาริล อะซิเฟต โฟฟิโนฟอร์ด โอเมโทเอต กลุ่ม 3 แลมดาไซฮาโรทิน ไซเพอร์เมทริน เดลทาเมทริน กลุ่ม 5 สไปนิโทแลม สไปโนแซด กลุ่ม 6 อะบาเมกติน หรืออิมาเมกตินเบนโซเอต กลุ่ม 14 คาแทบไฮโดรคลอไรด์